ประสบการณ์นักปฏิบัติธรรม เรื่องจิตสัมผัส จิตมนุษย์นั้นนับเป็นสิ่งที่ทรงพลังอย่างน่าประหลาดและลึกลับอย่างเหลือจะกล่าว ท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารอันยาวนาน เที่ยวเกิดเที่ยวตายก็ด้วยจิตดวงนี้ บางครั้งจิตก็ยังมีสัมผัสถึงผู้ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่กลับเชื่อและมั่นใจว่าท่านผู้นั้นมีอยู่จริง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อดิฉันอายุ 18 ปี วันหนึ่งขณะที่ดิฉันนอนหลับอยู่ ก็ได้ฝันว่าตัวเองเดินเข้าไปในป่าที่มีต้นไม้เขียวชอุ่ม อากาศเย็นสบาย เดินไปไม่นานก็เจอฤาษีนั่งอยู่ พอดิฉันเข้าไปใกล้ ท่านก็ลุกขึ้นบอกว่าจะพาไปดูนรก ดิฉันก็บอกว่าไปค่ะ อยากเห็นด้วยว่าเป็นอย่างไร พูดจบก็เดินตามฤาษีไป แป๊บเดียวก็ถึงนรกแล้ว ท่านก็บอกให้ดิฉันดูคนผิดลูกผิดเมียเขา ตายไปจะต้องมาขึ้นต้นงิ้ว ซึ่งมีหนามแหลมมาก ถ้าอยู่ข้างล่างเขาก็จะเอาเหล็กแหลมแทง พอปีนขึ้นไปข้างบนอีกาก็จะจิก ระหว่างที่ดิฉันดูคนกำลังรับกรรมอยู่ร้องโหยหวน ต้องทนทุกข์ทรมานในนรกจนกว่าจะหมดกรรมฤาษีก็พาดิฉันไปดูคนกินเหล้า ซึ่งเวลาตายไปเขาจะต้มน้ำในกระทะทองแดงกรอกปาก และก็ได้ไปเห็นลูกที่ด่าพ่อด่าแม่ตายไปปากเท่ารูเข็ม ดิฉันก็ได้เห็นคนที่ด่าพ่อด่าแม่ตายไปแล้ว มีปากเท่ารูเข็มจริงๆทำให้กลัวมาก ดิฉันเดินดูอยู่อย่างกล้าๆกลัวๆฤาษีก็บอกกับดิฉันว่ากลับเถอะไม่มีเวลาแล้ว เดินตามมาแป๊บเดียวก็มาถึงป่าโปร่งมีแอ่งน้ำกว้างใหญ่น้ำใสมากเลย ฤาษีท่านบอกดิฉันว่าก้มมองดูน้ำสิดิฉันก็ก้มหน้ามองลงไปในน้ำ จากนั้นท่านก็ผลักดิฉันตกลงไปในน้ำในความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนคนตกน้ำจริงๆเย็นวาบและน้ำก็เข้าจมูก รู้สึกว่าหายใจไม่ออกเหมือนจะตายก็พอดีตกใจตื่นเหงื่อแตกท่วมตัวเลย และประจวบกับพอดีน้องๆทุบประตูดังลั่นดิฉันก็เลยคลานมาเปิดประตูแบบงงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเหมือนจริงเหลือเกิน น้องเข้ามาถามว่าเป็นอะไรไปก็เล่าให้เขาฟังเขาบอกว่าแปลกนะฝันว่าไปนรกฝันเหมือนได้ไปจริงๆภาพยังติดหูติดตาอยู่เลย นี่เป็นครั้งแรกที่ฝันประหลาดแบบนี้หลังจากนั้นอีกไม่นานดิฉันก็ฝันอีกว่าได้เดินเข้าไปในไร่อ้อยต้นเขียวสวยมากมีดอกด้วยดิฉันเห็นก็วิ่งเข้าไปยกดอกไม้ใส่ศีรษะแต่ดอกไม้นั้นได้กลายเป็นกงจักรรอบศีรษะดิฉันทันที รู้สึกเจ็บเพราะมันบีบขมับก็เลยตื่น ดิฉันเริ่มคิดแล้วว่าเรายังเป็นสาวอยู่ทำไมถึงได้ฝันลักษณะเช่นนั้น ดิฉันกลัวความฝันจะเป็นจริงก็คิดตลอดมา จนถึงวาระที่ดิฉันต้องชดใช้กรรมแล้วแน่ๆ ดิฉันได้พบผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต เขาผ่านการมีลูกมีเมียมาแล้ว เราชอบพอกัน แต่ความฝันตอนไปนรกได้เตือนใจฉันอยู่ตลอดเวลา กลัวตายไปแล้วจะต้องตกนรก ดิฉันไม่กล้าที่จะอยู่กินกับเขา แต่เขาบอกว่าเลิกกับภรรยาแล้ว พี่น้องของเขาก็บอกอย่างนั้น และเวลานั้นดิฉันก็มีเหตุผลที่จะต้องมีผู้ปกป้องดูแล เพราะอายุก็ 25 ปีแล้ว ก็เลยได้ตัดสินใจอยู่ร่วมกัน ดิฉันตัดสินใจแล้วอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด หลังจากอยู่ร่วมกันมาอย่างลุ่มๆดอนๆถึง 8 ปี เหตุการณ์บางอย่างก็เกิดขึ้นกับดิฉัน คืนหนึ่งฝันว่าได้เข้าป่าไปที่เก่า ได้ไปเจอฤาษีนั่งอยู่ มีลิงนั่งอยู่บนไหล่ซ้ายและศีรษะ พอดิฉันเดินเข้าไปใกล้ ลิงตัวที่นั่งอยู่บนไหล่ซ้าย มันก็วิ่งมาหาและพูดว่า หนูจะมาเป็นลูกแม่ ในฝันนั้นดิฉันก็บอกว่าไม่เอาซนยังกะลิง แล้วเขาก็วิ่งมาเข้าท้อง ดิฉันตกใจตื่น หลังจากฝันก็เล่าให้สามีฟัง เขาก็ว่ากินมากฝันมาก แต่ดิฉันว่าไม่ใช่แน่ ถ้าจะยกเอาคำพระมาก็คือความฝันนั้นมีเหตุ4อย่างคือ อารมณ์ที่เคยมา1อาหารไม่ย่อย1เทวดามาให้นิมิต1บุพกรรม1 สองอย่างข้างต้นคงไม่ใช่สองอย่างข้างท้ายมันน่าคิด หลังจากนั้นมา2 เดือนดิฉันก็ท้องจริงๆ และก็คลอดก่อนกำหนด1 เดือน ลูกออกมามีขนยาวเหมือนลิง ผิวดำปากแดง ตอนแรกดิฉันไม่กล้าอุ้ม สามีก็ว่าลูกตัวเองแท้ๆ ดิฉันก็เลยยอมอุ้ม เมื่อดิฉันนอนมองเขานานๆ ก็รู้สึกสงสาร เลี้ยงไม่นานขนยาวก็หายไป ไม่มีอะไรผิดปกติเลย เหมือนเด็กทั่วๆไป ตอนเป็นเด็กเล็กๆจะร้องไห้เก่งหน่อย พอโตมาอารมณ์ดีน่ารักทีเดียว ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าฝันของดิฉันช่างอัศจรรย์และเป็นจริงทุกเรื่อง นับตั้งแต่นั้นมาความฝันที่ว่าดิฉันยกกงจักรใส่ศีรษะก็เริ่มปรากฏ คือมีปัญหามากมายเข้ามาในชีวิต เคยคิดฆ่าตัวตายแต่ไม่กล้ากลัวบาปมากที่ฆ่าตัวตาย ดิฉันก็เลิกล้มความคิดแบบนั้น ระหว่างมีปัญหาครอบครัว ดิฉันไม่เคยไปพูดให้ใครฟังเลย พยายามคิดด้วยตนเองว่าทำอย่างไรถึงจะแก้ปัญหาได้ ก็มาสรุปเอาเองว่าต้องอดทน เอาความดีชนะทุกอย่าง ในเมื่อเราทำดีแล้วไม่มีใครเห็น ไม่เห็นจะต้องไปพูดให้ใครฟัง สักวันเขาคงจะเห็นความดีของเรา แต่ก็นั่นแหละคนเรา ในเมื่อความคิดเขาคนนั้นคิดในแง่ลบก็จบ ดิฉันทนเพราะลูกด้วยทนอยู่มา18 ปีก็ขาดจากกัน โดยดิฉันเป็นคนไปเอง ลูกๆก็ไปไปมามา หลังจากดิฉันย้ายออกมาอยู่อีกอำเภอหนึ่ง ช่วงนี้นี่เองที่ดิฉันได้พบกับสัจธรรมคำว่าอนิจจังทุกขัง มีทุกข์แล้วต้องมีสุข หมู่บ้านที่ดิฉันไปอยู่ผู้คนอัธยาศัยดีมากและชอบทำบุญ ดิฉันเห็นตอนตี 5จะมีพระมาบิณฑบาตวันละประมาณ30 กว่ารูป ดิฉันดีใจมากที่เห็นแบบนี้ ก็เริ่มทำบุญใส่บาตรทำใจให้สบายสวดมนต์ภาวนาแบบงูปลาปลา ดิฉันอยู่ที่นั่นได้1 ปีเขาก็กลับมาคืนดี ดิฉันเห็นแก่ลูกก็อยู่ไป ดิฉันซาบซึ้งในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วว่าทำดีต้องได้ผลดีตอบแทน นับแต่นั้นมาฉันก็ทำบุญให้มากสวดมนต์ให้มากนั่งสมาธิให้มาก สามีก็ชอบว่าบ้าทำดิฉันเริ่มไม่พอใจใจก็ไม่สงบ เมื่อใจไม่สงบการนั่งสมาธิก็ไม่ได้ผล ก็เลยเลิกไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมานั่งอีก และคืนหนึ่งก็ฝันไปว่าได้ไปเที่ยววัดที่สวยงามมากตื่นไปเจอผู้คนมากมาย ก็ถามเขาว่าวัดอะไรสวยจัง คนในฝันเขาบอกว่าวัดฤาษี ดิฉันก็เดินเข้าไปในวัดไปกราบพระพุทธรูปและเห็นภาพฤาษีจำได้แม่นยำเลยว่าตั้งแต่เด็กจนโตที่ฝันตลอดมา ก็คือท่านผู้นี้ที่พาไปดูนรก และก็มาหาดิฉันหลายครั้ง แต่ดิฉันไม่รู้จักชื่อของท่าน เดินออกมาถามผู้คนว่าวัดนี้วัดของฤาษีชื่ออะไรก็บอกว่าฤาษีลิงดำ และดิฉันก็ตื่นเหมือนได้ไปมาจริงๆ ก็เลยถามคนข้างบ้าน เพราะว่าคนผู้นี้ก็ชอบเล่นพระมาก มีพระเครื่องมากมาย ก็คิดว่าเขาคงจะรู้ เมื่อเล่าความฝันให้เขาฟังเขาตบมือฉาดใหญ่และพูดว่าดิฉันเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจะต้องไปกราบท่าน แต่ตอนนี้ท่านมรณะแล้วเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง มีหน้าลาดิฉันถึงฝันถึงฤาษีลิงดำตลอดมา ที่แท้ท่านมาโปรดให้ทำแต่ความดี ลูกศิษย์คนนี้กลับโง่เง่าเบาปัญญาจริงๆ ดิฉันเสียดายมากที่ยามมีชีวิตอยู่ไม่รู้จักท่าน พอท่านมรณะไปแล้วถึงมารู้ตัว หรือว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะได้รู้ก็ได้ ทุกวันนี้จึงขอเจริญรอยตามท่านว่าเราอย่าประมาทชีวิตไม่เที่ยง เราอาจจะตายได้ตลอดเวลารู้ระลึกนึกไว้เสมอ ก็ขอบารมีของท่านช่วยดิฉันเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ